มิคาอิล อันโตนิโอ ยืนยันไม่ได้หลบหน้าใครแต่แค่ไม่ค่อยว่าง และถ้าวันนั้นทีมของเขาชนะจะกลายเป็นฮีโร่ของเหล่าแฟนบอลเวสต์แฮมทันที เอาเรื่องยังไงกราเฟนเบิร์กโกนาเต้แจมตัดเกรดแข้ง Liverpool พบโอนิยงแซงชิโรนา เอาเรื่องยังไงยังเชื่อมั่นไหมเทรนขอพูดถึง วี เอ อาร์ หลังทำพิษเหนือ Liverpool ในครั้งนี้ ไมเคิลโอเว่นชี้จุดลาวินดูเยสหากปรับได้โหดอย่างแน่นอนนะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยงานนี้ทางที่สุดแล้วมิคาอิล อันโตนิโอศูนย์หน้าเวสต์แฮมก็ได้ออกมาพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจบเกมที่ Liverpool คว้าชัยชนะเหนือเวสต์แฮมทีมของเขาไปได้ สามต่อหนึ่ง หลังจากที่ก่อนหน้านั้นมีการแข่งขันนัดนี้จบลงทางด้านของมิคาอิล อันโตนิโอก็หายตัวไปทันทีชนิดที่ไม่มีใครนะฮะสามารถติดต่อเขาได้เลยและถ้านับเวลารวมแล้วก็น่าจะได้เห็นว่ามิคาเอล อันโตนิโอนั้นหายหน้าจากตาไปจากทางสื่อประมาณสิบวันแล้วและวันนี้ศูนย์หน้าจอมโมรายนี้ก็ได้กลับมาตอบคำถามกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบตรงไปตรงมาในวันนั้นกันอีกครั้งโดยในวันนี้เป็นวันอีกวันที่ทางมิคาเอล อันโตนิโอนั้นจะต้องมาจัดรายการฟุตบอลเรอร์ฟุตบอลพอดแคสต์ร่วมกับทางด้านของคารามวิสันเพื่อนซีของเขาหลังจากที่ตัวของอันโตนิโอนั้นได้โดดงานและไม่มาจัดรายการดังกล่าวเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาและเมื่อมิคาเอล อันโตนิโอมาถึงห้องจัดรายการทางด้านของคารามวิสันก็ตั้งคำถามทันทีนะว่าเฮ้ยอันโตนิโอคุณหายไปไหนมาตลอดช่วงสิบวันที่ผ่านมาซึ่งทางมิคาเอล อันโตนิโอก็ตอบกลับไปนะว่าตัวของเขานั้นไม่ได้พยายามที่จะหลบหนีหรือหายไปไหนทั้งนั้นและที่ผ่านมาตัวของเขาก็แค่ไม่ว่างเท่านั้นและตัวของเขานั้นก็ยุ่งกับงานที่สโมสรเวสต์แฮมเพราะทีมของเขานั้นกำลังเตรียมทีมพบกับทางรินคอนซิตี้ในศึกคาราบาวคัพรอบที่สามดังนั้นจึงทำให้ตัวของเขานั้นไม่มีเวลาที่จะสนใจเรื่องอื่นหรือให้สัมภาษณ์กับใครทั้งนั้น ผมขอยืนยันได้เลยนะว่าผมไม่คิดนะว่าตัวของเขานั้นได้เป็นพ่ายแพ้กับทาง Liverpool อะไรเลยผมยังคงเป็นคนเดิมและมีความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมผมยังคงเชื่อมั่นนะว่าเวสต์แฮมมีโอกาสที่จะจบอันดับเหนือกว่า Liverpool แต่มันอาจจะเป็นเรื่องยากสักหน่อยนะสำหรับสถานการณ์ในทีมของเราในเวลานี้และพวกคุณก็ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรมากมายผมตอนนี้ผมโอเคผมทราบดีว่ามีหลายคนกำลังเยาะเย้ยกับคำพูดของผมแต่ผมมองว่าถ้าเกมนัดนั้นทำผมทำประตูได้และสถานการณ์ของเกมนัดนั้นกับทางทีมเวสต์แฮมของเราเป็นฝ่ายชนะซึ่งผมก็เชื่อว่าตัวของผมเองนั้นจะกลายเป็นฮีโร่ของทุกคน ทันทีว่าผมสามารถทำตามที่พูดได้และก็เอาชนะ Liverpool ได้ แต่โอเคนะ แม้ว่าทีมของเราจะแพ้ แต่ผมก็ไม่ได้เสียใจอะไรมากมายนัก เพราะทีมของเรายังมีเวลาอีกมากมายในการกลับมาเก็บชัยชนะ และก็ทำแต้มให้เหนือกว่า Liverpool ในท้ายที่สุดโดยเขาได้บอกว่าใช่แล้วในเกมนัดนั้นทีมเวสต์แฮมของเราทำผลงานได้ดี เรามีโอกาสจะแจ้ง สองถึงสาม ครั้งที่จะทำประตูพวกเขาได้ โดยเฉพาะลูกโหม่งจ่อๆของผมที่ไม่เป็นประตูอย่างน่าเหลือเชื่อ ผมสาบานได้เลยว่าถ้าหากเกมวันนั้นทีมของเราเอาชนะ Liverpool ได้แล้วก็ ผมเชื่อได้เลยว่าจะมีแฟนบอลเวสต์แฮมจำนวนมากมายที่บ้านของผม และก็ร่วมยินดีกับคำพูดของผม แต่ถ้ามองในแง่บวกก็คือ ตอนนี้ผมปลูกฝังความคิดบางอย่างให้กับแฟนบอลเวสต์แฮมได้แล้วว่าทีมของเรานั้นมีศักยภาพที่ไม่แตกต่างจากทาง Liverpool มากมายนัก ดังนั้นการเจอกันในครั้งถัดไปอาจจะเป็นวันของพวกเรา และเมื่อถึงตอนนั้นผมจะฉลองชัยชนะกับแฟนบอลของผมแบบสุดเหวี่ยงอย่างแน่นอนในครั้งนี้ เอาละยังไงหงส์แดง Liverpool ไม่พลาดในการเปิดบ้านพิชิตอูนิยงแซงจิรัวแบบนิ่มๆ สองต่อศูนย์ ในศึกยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม อี นัดที่สองเมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ซึ่งนัดนี้ไรอันกราเวนเบิร์กนั้นเล่นได้อย่างโดดเด่นเลยทีเดียว แถมเบิกสกอร์แรกในสีเสื้อหงส์แดงได้เป็นที่เรียบร้อย และนี่คือผลสอบของลูกทีมเจคเก้นคอฟแต่ละคนในแมตช์นี้ที่สังเวยเกรียนแข้งแอนฟิลด์ในครั้งนี้นั่นเองนะ โดยกันนี้นะผมเริ่มจากที่อาริซงเบเกอร์กันก่อนก็แล้วกัน โดยกันที่ช่วงต้นครึ่งหลังมีจังหวะออกมาตัดบอลไม่ดีทีมทีมนั้นเกือบเสียประตู แต่นอกจากนั้นไม่มีอะไรผิดพลาดแถมมีเซฟสำคัญช่วยท่วงชดเจ็บในครั้งนี้ได้ไปเจ็ดคะแนน เทนเรสเตอร์อาโนกัปตันทีม โดยเป็นคนยิงจังหวะแรกให้กับทางกราเฟนเบิร์กตามซ้ำเป็นประตู หนึ่งต่อศูนย์ และก็มีจังหวะสำคัญที่ช่วยตัดบอลช่วงกลางครึ่งหลัง ก่อนที่จะโดนเปลี่ยนตัวออกไปได้ไปเจ็ดคะแนน อิบราฮิมาโกนาเต้งานนี้นะผมโดดเด่นสุดในแนวรับมีจังหวะสำคัญที่ช่วยเคลียร์บอลหน้าปากประตู ช่วงท้ายครึ่งแรกและก็ป้องกันเกมรุกจากทีมเยือนได้ทุกรูปแบบได้ไปแปดคะแนน จาเรลคอนซ่าอาจจะไม่เด่นสักเท่าไหร่นักเท่าโกนาเต้แต่ภาพรวมถือว่าน่าพอใจเลยทีเดียว มีความแข็งแกร่งเยือกเย็นและเป็นคนช่วยเคลียร์บอลทิ้ง จังหวะที่อาริซงออกมารับบอลไม่ดีในช่วงต้นครึ่งหลังได้ไป เจ็ดจุดห้า คะแนนคอสตาซิมิคาสผลงานโดยรวมนั้นอาจจะยังไม่ดีพอนะฮะเท่ากับแบ็กซ้ายตัวจริงอย่างแน่นอน อย่างแอนโดโรบสันแต่นัดนี้ช่วยเกมรับได้ดี มีความทุ่มเทแม้เกมรุกยังไม่ค่อยโอเคก็ตามที ได้ไป หกจุดห้า คะแนน วอตารุเอนโดได้รับโอกาสลงเล่นแค่ช่วง สี่สิบห้า นาทีแรก ซึ่งโดยรวมแล้วถือว่าเล่นใช้ได้ ประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมได้ดี ได้ไป หกจุดห้า คะแนน ฮาเวียส เอเรียส งานนี้ครึ่งแรกนะฮะดูดีเลยมีจังหวะการผ่านบอลที่สวยให้เห็น แต่ครึ่งหลังนั้นฟอร์ม drop ลงไปได้ไป หกจุดห้า คะแนน ไรอัน กราเฟนเบิร์กขับเคลื่อนแดนกลางได้แบบไหลลื่นเอาตัวรอดจังหวะยากๆเก่งๆและเป็นคนทำประตูช่วยทีมขึ้นนำเป็นต่อศูนย์ซึ่งถือเป็นประตูแรกของตนเองในสีเสื้อหงส์แดง Liverpool ในครั้งนี้ด้วยและเกือบยิงได้อีกลูกหนึ่งในช่วงครึ่งหลังได้ไปแปดคะแนน Mohamed Salah เป็นอีกคนหนึ่งที่เล่นได้ดีดีในช่วงแค่ช่วงครึ่งแรกนะฮะถึงแม้ว่าเล่นแบบไม่ได้ใส่เต็มสูบนักแต่เกือบจะมีแอสซิสต์ถ้านูเยสไม่ทิ้งโอกาสทองได้ไปได้ไปหกคะแนน ติโก้โชต้าจังหวะขาดขาดเกินๆมาทั้งเกมแต่สุดท้ายก็มีสกอร์ซึ่งก็ทำได้อย่างเฉียบขาดเป็นอย่างมากกับจังหวะหลุดเข้าไปยิงประตูปิดเกมได้ไปเจ็ดคะแนน ดาวินนูเยสช่วงต้นเกมมีโอกาสจบสกอร์ไม่กี่หลาหน้าปากประตูแต่กลับยิงหลุดกรอบไปอย่างน่าเสียดายอย่างไรก็ตามถือว่ามีส่วนร่วมกับจังหวะที่ทีมได้ประตูหนึ่งต่อศูนย์ก่อนจะโดนเปลี่ยนตัวออกในจบครึ่งหลังนะฮะได้ไป ห้าจุดห้า คะแนนส่วนตัวสำรองที่ลงเล่นนั้นก็จะมีอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ลงไปช่วยเดินเกมแดนกลางได้ดีแต่เกือบทำพังเหมือนกันในช่วงทดเวลาบาดเจ็บที่ส่งบอลคืนหลังไม่ดีจนทีมเกือบเสียประตูไปได้ไปหกคะแนนหลุยส์ ดิอาซแทนที่นูเยสงานนี้จังหวะสุดท้ายไม่ค่อยดีมีส่วนร่วมกับเกมไม่มากมายนักได้ไปหกคะแนน เคอร์ติสโจนงานนี้แทนซาร่ามีส่วนร่วมกับเกมสูงแต่ไม่ค่อยมีทีเด็ดมากมายนักได้ไปหกคะแนน โจโกเมสแทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนผลงานดีใช้ได้เลยเกมรับแข็งแกร่งแถมมีเกมรุกช่วยอีกด้วยได้ไปเจ็ดคะแนน โดมินิกโซบ็อกซ์ไรแทนที่กราเฟชเบิร์กไม่สามารถให้คะแนนได้ในขณะนี้ เอาแล้วยังไงยังคงเชื่อมั่นเหมือนเดิมใช่ไหมเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนเปิดใจถึง วี อาร์ หลังทำพิษใส่ Liverpool ชี้เป็นเรื่องที่ผ่านไปแล้วตอนนี้ต้องก้าวไปข้างหน้าและก็คว้าชัยให้หมดก่อนเบรกทีมชาตินะ โดยงานที่ทางเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนแบ็คขวา Liverpool ยืนยันนะว่าทั้งตนเองและก็นักเตะเพื่อนร่วมทีมเองยังคงมีความเชื่อมั่นในระบบ วี อาร์ แม้จะเกิดการสื่อสารที่ผิดพลาดในเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดที่หงส์แดงออกตัวไปแพ้ท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์ต่อสองเมื่อวันเสาร์ที่สามสิบกันยายนที่ผ่านมาก็ตามทีโดยทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนได้เปิดเผยได้ว่าผมคิดว่าการตัดสินก็คือการตัดสินบางครั้งพวกเขาก็ทำท่าทางทางเข้าคุณและบางครั้งก็ตรงกันข้ามกับคุณสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้สำหรับเราแล้วฐานะนักเตะและฐานะทีมมันน่าผิดหวังที่สุดแล้วและมันน่าหงุดหงิดเป็นอย่างมากแต่ผมก็ผ่านมันมาแล้วไม่ได้มีอะไรนะฮะที่เราไม่สามารถทำได้ฐานะนักเตะในตอนนี้เกมได้ผ่านไปแล้วเราแค่ต้องก้าวไปข้างหน้า วี เอ อาร์ เป็นระบบที่มีอยู่และเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ฐานะนักเตะเราต้องให้ความไว้วางใจกับผู้ตัดสินและเจ้าหน้าที่ที่ใช้มันหวังว่าพวกเขาจะตัดสินถูกต้องบางครั้งพวกเขาก็ทำมันไม่ได้บางครั้งพวกเขาก็ทำได้พวกเราเนี่ยแค่หวังว่าพวกเขาจะตัดสินให้ถูกต้องมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แรงจูงใจของเราในตอนนี้ก็คือเรามีสองเกมช่วงพักเบรกทีมชาติเราต้องการชนะทั้งสองเกมดาวเตะหงแดงคนนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ ไมเคิลโอเว่นระบุว่าปัจจุบันเนี่ยดาร์วิน นูเยสเป็นนักเตะที่ฟอร์มขึ้นขึ้นลงลงนะฮะมากเกินไปแต่ก็เชื่อได้เลยว่าหากได้รับการแก้ไขที่ดีแล้วนั้นเขาก็จะกลายเป็นแข้งชั้นยอดทันทีเหมือนอย่างกรณีของดิดิเย่ ดร็อกบาในครั้งนี้ โดยไมเคิลโอเว่นอดีตกองหน้าคนดังกล่าวเลยนะว่าดาร์วิน นูเยสหัวหอก Liverpool ยังคงขาดความคงเส้นคงวาอย่างมากและจำเป็นจะต้องได้รับการฝึกสอนที่ดีเพื่อที่จะได้กลายเป็นนักเตะชั้นยอดได้ในครั้งนี้แม้ว่านักล่าสุดเนี่ย Liverpool จะชนะนะฮะอูนิยงแซงชิรัวทีมจากเบลเยียมไป สองต่อศูนย์ ในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มแต่หลายคนมองว่าพวกเขาควรจะชนะได้ขาดกว่านี้ในเกมนี้โดยนูเยสมีโอกาสดีที่จะได้ผ่านประตูได้ด้วยจังหวะที่ Mohamed Salah ผ่านบอลเข้ามาให้นะฮะแต่ว่าดาวเตะชาวอุรุกวัยกลับตวัดยิงออกไปซะอย่างนั้นและข่าวล่าสุด Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆครับ